ຫຍັງລູກ ຢູ່ໃສ?
ນີ້
ສະບາຍດີປ້າລຸງເລັວ ໆ ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນລູກ.
ເຫັນບໍ່? ເຢ້
ໃສ ບໍ່ຫ້າມເຮັດ
ມີຊັ້ນເດ້.
ຮະ?
ມີຊັ້ນ.
ຊັ້ນຫຍັງລູກ?
ຊັ້ນທີ່ແຂ້ວ.
ຊັ້ນທີ່ແຂ້ວ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປໃສກ່ອນມື້ນີ້? ຮະ? ອາມຊິໄປໃສລູກ? ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ ໝວກບໍ່ຢາກໃສ່ກໍປົດໄວ້.
ໃສ່ໂລດ ມັນເຢັນຫົວເດ້. ຂະໜາດວ່າບໍ່ໄດ້ເປີດແອນີ້.
ກໍເປີດຢູ່ຊັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ ມັນເປີດອັດຕະໂນມັດເອງ. ໂອ້ ເປີດໄຟກໍເປັນ ລູກຊາຍຂ້ອຍເບິ່ງດູ ເຮັດເປັນເບິດ ຂຶ້ນມາໃນລົດ.
ປິດ ປິດ ເຫຼື້ອມຕາ.
ຄັ້ງແລກເນາະ ເຮົາຊິໄປນີ້ ບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອ. ຕູນາ
ໄປໃສ?
ລໍລຸ້ນລໍຊົມເນາະ. ໄປ ໄປ ໄປ. ອອກເດີນທາງແລ້ວຈ້າ ແຕ່ເຊົ້າເນາະ. ມື້ນີ້ກໍ ນີ້ໂທລະສັບບອກວ່າມີເມກ ມີເມກຂະນະອີ່ຫຍັງແຫຼະ ບໍ່ມີແດດອີກແລ້ວມື້ນີ້.
ແມ່ແກ້ວ.
ຄືມື້ວານນີ້ກໍເມກເບິດມື້ ຄັນລາຍງານມາໃນໂທລະສັບນະ ເປຍໂລດ. ເอ๊ະ ຈະບໍ່ສະດິບຂຶ້ນທາງນີ້ ຊິຕໍ່ໃສ?
ບໍ່ ຖ້າທາງນີ້ລະ ບໍ່ເຫິງ.
ໄປປູທາ ໂອ້ ແມ່ກໍ
ຮະ?
ດອກໄມ້.
ລໍປ້າເທນ ຖ້າປ້າເທນລູກ. ວານນີ້ຝົນລິນຢູ່ເບິດມື້ເນາະ ແຕ່ມັນບໍ່ພໍຊິແຮງ ມັນກໍເລີຍ ຫຍັງລູກ? ໂຕເອົາມາໃຫ້ແມ່.
ແມ່ນຸ່ນ ບ
ມັນນີ້ກໍຍັງບໍ່ເຫັນແສງແດດຢູ່. 6 ໂມງແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ 6 ໂມງ 6 ໂມງ 9 ນາທີເນາະ.
ມີຝົນກໍເລັກນ້ອຍ ມັນໜາວ.
ບໍ່ ມັນບໍ່ໄດ້ບອກວ່າມີຝົນເດ້ ຄັນມີຝົນມັນຊິມີກ້ອນເມກເຮັດຝົນລົງຫັ້ນເດ້.
ສະແດງວ່າມີແຕ່ເມກກັບລົມໜາວ.
ມີແຕ່ເມກ.
ລົມເດ້ນະ ແຕ່ເກົ່າບໍ່ທັນ ຊ່ຳນີ້ຍັງບໍ່ລົມດອກ ອັນນີ້ແຕ່ເຊົ້າ.
ມື້ວານນີ້ບໍ່ໄດ້ລົມໃດເຮີ້ຍ.
ມື້ນີ້ມາແຕ່ເຊົ້າ ມັນໜາວແລ້ວ.
ມັນໜ້າຊິບໍ່ຕົກມື້ນີ້.
ກ່ຽວເຂົ້າໄດ້ນະ ຄັນຢາກກ່ຽວ.
ແມ່ກິນລູທິນ.
ເອົາ
ເປີດແລ້ວ.
ໂພດ ແມ່ຕົກໄໝຫາແມ່?
ຫື?
ຕົກໄໝ?
ຖ້າປະເທນ ເດີນທາງຕໍ່ແລ້ວ ປາຍທາງເຮົາຢູ່ທາງດຳ ພຽງ โอ้ยนี่เย็นเป็นตาบ่มีฝนดอกมัน มันมีลมแต่เด็ก เมื่อวานนี้ตื่นมาแล้วฝนตกโลด บ่มีลมวัน เส้นทาง มาเด้อเฮ้ย มาเด้อ มีรถสิแล่นมาใส่
อิว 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 แม่หมู
โอ้ยังหลายที่เขาทงนี้เต็มกู
เขาเจ๊ก็ลายนะปีนี้ก็ใส่ข้าวกลางลายได้ก็เนาะ
เขางั้น
ข้าวหวานนั่นทีแล้วก็ใส่ข้าวกลาง
บ่แม่นเขากลางดอกเขางั้น
โอ้ยเคยเอามาทำเหลือง
ยังเดือน12เลยเด้ เขางานได้ปุ๊ เต็มอยู่พี่น้อง ถุงได้ก็หลาย พี่หนาแห่งสีลายเลย
ไปด้วย
มาฮอดแล้วเนาะ ครั้งแรก ป้าดคึกคักอยู่เด้ ตลาดนัด บ้านหนองเขียนเนาะ เคยมาจากเถื่อ ได้ยินที่เขาก็เจ้าว่าเอาเนาะ หลายแต่คนย่างจากของขายบ่หลายบ่ อือฮึ หิวเต็มของของเต็มมือเลยเนาะ อือฮึ น่ะเฮ็ดบด ฮะ กุ้ง เอาหน่ะแม่เฮ้ย ใส่ซาวใส่20,000
ไปถ้วยให้เขาอีกแล้ว
อืมงามอันนี้เนาะ กุ้งน้องมาใหญ่
เออ มาบ่มีใบนะเปลี่ยนน้ำคือกินหมูน่ะ
ปุ๊ อืม หลายอยู่เนาะ
มีอยู่ดอก
หอยจ่ายเงินบ่ทันได้กุ้งได้นี่
ทอนให้ผู้นั้นลงได้นี่ แล้วจะเอาอยู่นะ
เนี่ยนี่ เออ
ผู้นั้นเนาะ เขาจ่ายแต่เงินบ่ได้กุ้งนะ
จิบจิบแถมเนี่ยมันใหญ่
ขอบใจ จ่ายเงินลงหนา
<laughs> บ่ เห็ดบด คนขายกันหลาย เอาหยังพอ เอาหยังบ่ได้แล้ว ลูกชิ้น 40 บาท มะขุ่งมะเคย ของขายหลายเลย ยาวอีก เฮ้ย สุด ปะ เรามาแต่แก่งเกาะ บ่เคยมาเลาะจักเทื่อเนาะมาครั้งแรก แต่อัน ลูกชิ้นอยู่ไส อืม หุงสุก ลูกชิ้น
สีหยัง
เอานี่บ่
สิหลอดเอาบ่ลูก ขอบใจป้า
สีแดงสีเหลืองนะประซับเอา
บ่
สีแดงก็เอาโลด
เนาะ คงเขาเถียงแล้วว่า ป้า แน่นี่เลย
อืม
เจ้าว่าย่ายังบ่ได้ให้แม่เพิ่นว่า
น้อยน้อย น้อยรถนี่ <laughs> เอาบ่ เอาบ่ ไข่ เขาเจ้าขาย สุด โอ้ย่างไปซื้ออัน ถือว่าใหญ่เนาะตลาดเฮ้ยเลี้ยวมาดู ไป ไปบ่คือบ่ยิ้ม คือเสเวอเสเวจ้ะ ยังได้เคียงได้เคียง สิกลับแล้วบัดนี้ ป้าถือว่าตลาดใหญ่ ขี่รถใหญ่มาอีก มาครั้งแรก เนาะ โอ้ <laughs> มักแตงมักตึง หลายอยู่หน่อยเนาะ ทิศหน้าเขาเจ้าสิย้ายไปพุ่นว่าซั่น คันมาให้ข้านหน้านะบ่พอ ข้างวัด เปลี่ยนเส้นทางเมื่อบัดนี้
ว้า
เมื่อทางห้วยม่วงนะ ตอนนั้นพี่น้องเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ไงล้างนะครับ
มาทางนาง
ก็จะ ทางดี
พูนทางเขาเจ้าดีเด้อ
เออ แบบประชาชนเฮ็ดกันเองเลยนี่
คนก็ยังเริ่มมาอยู่
คนก็หลายอยู่
โอ้ข้างหน้าข้างวัดบ่
บางครั้งก็ ข้างหน้าอยู่ข้างวัด
อ๋อมีบุญอีกบ่
เขาเจ้าให้ไปนั่น
อันนี้มันทางเฮือนเขาบ่จัก
ถือว่า บ่ฮู้ ถือว่าของขายก็หลายสมควรเนาะ
อำเภอไม้หลังนะ
มันทางดำ
เฮ้ย
เอาเทนสิจับนะโอ้ย